สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้พาทุกคนมาเดินเที่ยวที่ช่างชุ่ยนะครับที่นี่เขาบอกว่าเป็นอาณาจักรแหล่งศิลปะนะครับแล้วก็ความบันเทิงต่างๆนะครับอยู่ถนนสิรินธรนะครับเขตบางพลัดครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับทุกคนว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวตามผมมาครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ เครื่องบินนี่นะครับที่เป็นไฮไลท์ของ ที่นี่นะครับช่างชุ่ยครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยเดินมาเที่ยวครับ อยู่ใกล้บ้านครับ ด้านในนี้ก็จะเป็น ของขายนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนดูด้านในทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน ด้านขวาผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นขายเสื้อผ้าครับ ก็จะมีร้านอาหารทั่วไปนะครับทุกคน นี่ครับร้านนี้ครับ ก็จะเป็นร้านขายทั่วไปนะครับร้านขายของทั่วไปครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นร้านย่างเนยนะครับก็จะเป็นร้าน เห็นหลานบอกว่าเป็นร้านหมูกระทะนะครับ นี่ครับเป็นร้านย่างเนยนะครับ เป็นร้านหมูกระทะนะครับ นี่ครับทุกคนด้านหลังผมตรงนี้นะครับนี่ครับ ไฮไลท์ครับ เครื่องบินครับ
ไปเข้าห้องน้ำไหม
บรรยากาศครับสำหรับเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ มาถ่ายรูปชิลๆได้ครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในอีกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในนะครับ ทุกคนดูทุกจุดเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเทพใจดีนะครับทุกคนนี่ผมเห็นประวัติเขาเนี่ย เขาเรียกว่าเทพใจดีครับ จุนอันนี้คืออะไรอะจุน
ไม่รู้เหมือนกันมา
เทพใจดี เหรอ ไม่ค่อยรู้เหมือนกันประวัติอ่านประวัติเอา เดี๋ยวพาไปดูด้านในตรงนู้นนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับด้านขวาผมตรงนี้นะครับเป็นร้านอาหารนะครับ เนี่ยครับให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในเนื้อที่ 11 ไร่นะครับที่ผมอ่านข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้ว ก็จะมีบางส่วนที่ปิดปรับปรุงนะครับ ด้านซ้ายผมด้านนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะครับ โดยรวมๆก็จะเป็นร้านขาย อาหารแล้วก็ขายเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีดนตรีสดให้เล่นให้ฟังอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินกลับออกมานะครับ พอด้านนู้นไม่มีอะไรแล้วครับ พอดีหลานจะซื้อไอศครีมนะครับ เนี่ย เอาเปล่าเจ๊
โอเคเพื่อ โอเคจ้าถ้าคนที่แก่ให้เพื่อนะครับ
โดนแกล้งนะครับตอนนี้โดนแกล้งแล้ว
ครับ เก่งมาก
เหมาะนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ดูดีครับจะเป็นแบบแนวออกแนวศิลปะนะครับด้านนี้ก็จะปิดปรับปรุงนะครับ ส่วนมากจะเป็นโซน แบบของศิลปะครับเก่าๆครับ นี่ก็จะเป็นมุม โซนร้านนะครับร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารครับ ตอนนี้นะครับ โอเคทุกคน พาเดินครบรอบแล้วครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ใครชอบถ่ายรูป แนวศิลปะก็ ลองมาท่องเที่ยวกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับโชคดีครับทุกคน